ครับเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนวัดลานนาบุญทุกท่านครับกระผมชื่อนายธีรวัฒน์สิงห์กรเป็นตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับครับก่อนอื่นนะครับกระผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านครับที่ได้ให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนการสอนชี้แนะแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนขณะสังเกตการสอนรวมไปถึงความอนุเคราะห์ ในเรื่องของ อาหารกลางวันครับสำหรับนักศึกษาทุกคนครับและหากว่ากระผมและนักศึกษาเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนครับกระทำอะไรผิดพลาดไปกระผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมครับและจากที่พวกผมและเพื่อนๆได้เข้ามาสังเกตการสอนในโรงเรียนแห่งนี้กระผมก็มีความ ความหวังเป็นอย่างสูงว่ากระผมจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการสังเกตการสอนไปปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ครับผมและถ้ามีโอกาสอีกครั้งผมก็อยากที่จะกลับมาโรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งครับผม ครับในโอกาสนี้นะครับกระผมและเพื่อนๆนักศึกษาก็ขอมอบพวงมาลัยให้แก่ท่านผู้อำนวยการแทนคำขอบคุณครับผม
ท่านผู้ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน ท่าน ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดลานนาบุญน้องหอมเสด็จ รวมถึงท่าน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ท่านสังเกตการสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ที่รักทุกท่าน ตั้งแต่สิบวันมาแล้วนะที่เราได้ พบปะพูดคุยกันเจอกัน ก็ในฐานะครูกับศิษย์บ้างในฐานะเพื่อนครูด้วยกันบ้างอนาคตก็คือจะต้องเป็นเพื่อนครูด้วยกัน โรงเรียนวัดลานนาบุญรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้เห็นความสำคัญ ก็ได้เห็น ความสามารถ ที่มันตรงกันระหว่างโรงเรียนวัดลานบุญกับ ตัวนักศึกษาเองว่า นักศึกษานี้คงจะมี ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานอะไรบางอย่าง ที่สามารถเข้ากับบริบทของโรงเรียนวัดลานได้ จึงได้ คัดพวกเธอมาเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย คนเป็นครูเนี่ย เอ่อเรียนครูไม่ใช่เรียนได้ ยากๆหรือเรียนได้ง่ายๆแต่การที่จะมาเป็นครูนิสิต มันเป็นได้ ยากเป็นได้ มากกว่าคำว่า ครูหรือผู้ที่รับจ้างสอนหนังสือ มันหมายถึงการเอื้ออาทรต่อเด็กการหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองกับชุมชน การมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนครู การมีจิตใจที่อบอ้อมอารีกับเด็กๆซึ่งซึ่งบรรดาที่ผมกล่าวมานี้ผมจะเรียกว่าจรรยาบรรณในวิชาชีพครู เหมือนหมอ เหมือนหมอเหมือนพยาบาลเหมือนทหารเหมือนทุกวิชาชีพ แต่ครูนี่คือวิชาชีพที่ เราได้รับการยอมรับกันแล้วว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูง ซึ่ง ไม่ใช่ใครก็เป็นได้ ไม่ใช่ใครเรียนหนังสือมีปริญญาบัตรหนึ่งใบก็เป็นได้ แต่มันอยู่ใน mindset อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราว่าเราจะมีจรรยา ของครูที่มีจรรยาบรรณต่อเพื่อนครูจรรยาบรรณต่อนักเรียนจรรยาบรรณต่อองค์กรจรรยาบรรณต่อรัฐ และนี่ก็คือหนึ่งกระบวนการที่ว่าให้นักศึกษาเนี่ยมาศึกษา นอกห้องเรียน เหนือจากหน้ากระดานดำเหนือจากหน้าจอโปรเจคเตอร์ มาสัมผัสนักเรียนดูซิ อนาคตคุณคิดว่ามหาวิทยาลัยคงจะต้องส่งเธอไปในโรงเรียนระดับอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนมัธยม หรือโรงเรียนอนุบาลหรือ โรงเรียนที่สอนอาชีวะเพื่อให้เธอสำรวจตัวเอง ให้สำรวจตัวเองเขาบอกการเรียนการเรียนเพื่อมัธยมเรียนให้แค่ตระหนักในความรู้ เรียนมัธยมนะแค่มัธยมให้ตระหนักในความรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ชีพครูนักเรียนนะไม่ได้มีอาชีพแค่พ่อแม่นะ แต่มันมีอาชีพหมอพยาบาลคนขับรถเมล์กระเป๋ารถเมล์แม่ค้า หมอพยาบาลทหารตำรวจ อัยการเยอะแยะเลยเรียนให้เพื่อตระหนักให้รู้รวมๆแต่พอเราย้ายฝั่งมาเรียนปริญญาตรี เป้าหมายของการเรียนก็ต่างกัน มันมาเลยเลยจุดของความตระหนักไปแล้ว มันเลยจุดตระหนักของมันเลยว่าเฮ้ยเราก้าวเข้ามาแล้วนะ เราเรียนในสาขานี้เราโตไปเราต้องเป็นสถาปนิกนะ เราโตไปเราต้องเป็นวิศวกรนะแต่พวกเธอสมัครใจแล้วนะ ก้าวเข้ามาในวิชาชีพเกินครึ่งตัว เกินครึ่งตัวแล้วมหาวิทยาลัยเลยส่งเธอมาดูที่โรงเรียนจริงๆสภาพจริงๆของคนที่ใช้ชีวิตเป็นครูก็เป็นอย่างนี้ ส่งมาเดือนนึงมันก็เยอะไปเอาสองสัปดาห์พอ ให้รู้ตั้งแต่เธอเดินก้าวเข้ามาในโรงเรียนเลย เด็กเมื่อปล่อยจากอกแม่มาแล้วมันจะมาสู่อกครูเลย เราก็จะกลายเป็นแม่เราก็จะกลายเป็นพ่อ ในช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น ถ้านักเรียนปัสสาวะราดเป็นภาระครูแล้วนะ เป็นเรื่องของครูแล้ว เราก็ต้องทำความสะอาดทำความสะอาดเด็กเสร็จเราก็ต้องสั่งสอนเขาด้วยว่าถ้าหนูปวดฉี่ ต้องทำยังไง เคยมีเรื่องเล่าเอาไว้ว่า เรื่องอนุบาลผมมีอนุบาลทุกคน เด็กจะฉี่ ก็บอกครูครับครูครับผมปวดเยี่ยว คุณครูก็โลกสวยก็บอกว่าอุ้ยเยี่ยวคำไม่สุภาพ มันต้องสอนนะคำว่าเยี่ยวไม่สุภาพ ต้องใช้คำว่าไปร้องเพลง ครูขาครูขาหนูอยากร้องเพลงเอาลูกไก่แรกอยากไปฉี่แน่นอนครูก็จะพาไปฉี่ครูครับครูครับผมอยากร้องเพลงครับครูก็พาไปฉี่ เป็นอย่างนี้นะเป็นรหัสที่เข้าใจกันระหว่างครูกับเด็ก กลับไปบ้าน กลับไปบ้านกลางดึกพ่อแม่ไม่รู้เรื่องด้วยเด็กตื่นมากลางดึกแม่หนูอยากร้องเพลง ไม่ได้ลูกดึกแล้วร้องเพลงอะไรเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่าไม่ไหวแล้วหนูต้องร้องเพลง อยากร้องเพลงโอ้สาวโวยวายโวยวายจะร้องเพลงไม่ได้ ทำอย่างนี้แล้วกันอยากร้องเพลงนะอ่ะมาร้องใส่หูแม่นี่มา ตอนนี้คุณแม่ยังรักษาน้ำนมอยู่ครับ ไม่ได้ นี่นะเรื่องเล่าครูอนุบาลเล่า นะคิดว่าคงได้ความรู้ ถึงความรู้ไม่ได้ ความรู้อาจจะได้น้อยมาสองสัปดาห์ แต่ที่ได้มันน่าจะเป็นประสบการณ์ เคยพานักเรียนไปโบสถ์ไหม หรือเคยเดินเข้าไปในโบสถ์กับเพื่อนๆนะโบสถ์วัดเนี่ย ครูคิดว่าน้อยนะ น้อยเด็กรุ่นใหม่พาไปโบสถ์ พาไปถวาย ถวายปัจจัยที่พระอาจารย์ อาจจะน้อยอาจจะเป็นครั้งแรกของบางคนก็ได้ ใครเคยเข้าประชุมครูมาก่อนบ้าง ประชุมครูเถียงกันลั่นเลยหาเรื่องเละไปหมดเลย เอาปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีในโรงเรียนรอบเดือนที่ผ่านมามาถกกันในห้องประชุม บรรยากาศที่เครียดบ้างถกเถียงกันบ้างสนับสนุนบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างนี่คือบรรยากาศของคุณครู คุณครูบางคนดุจังเลย ดุจังเลยแต่แต่เรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเป็นเราเราก็ดุอย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่ดุเพราะเกลียดชังนะ แต่เป็นอีกบทบาทหนึ่งของการดุเพื่อสั่งสอน ครูใจดีจังเลยอ่ะใจดีมีขนมด้วย นะเด็กตอบได้ให้ขนมอะไรเด็กตอบได้ให้รางวัลเด็กตอบได้เสริมแรงทางบวกโรงเรียนในโรงเรียนการเสริมแรงทางบวกยังนึกภาพไม่ออกเลย เรียนไหม การเสริมแรงทางบวก แค่การปรบมือนี่ก็เด็กจะชื่นใจและเด็กคนนี้ตอบตอบคำถามถูกเอาตบมือให้เพื่อนๆหน่อยเสริมแรงทางบวกเด็กคนนี้ก็ใจฟูขึ้นมาเลยทีนี้อยากตอบเพื่อนคนนั้นก็อยากตอบเพราะอยากให้เพื่อนๆปรบมือให้ แต่พวกพวกนี้มันหาไม่ได้ในมหาวิทยาลัย มันจะมีในโรงเรียนประถมอย่างนี้ เด็กบางคนก็บอกให้เดินเข้าแถวก็ไม่เข้าแถว อะไรอย่างเงี้ยเรามีจะมีวิธีการยังไงในการควบคุมเหล่านั้น คุณครูไม่ได้มีหน้าที่แค่ยืนหน้ากระดานเหมือนครูโบราณ ครูโบราณชอบแท่งเลย มีน้ำทางหลังคอยฟาดกระดานเงียบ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 ไปหน้าที่ไปหน้าที่ครูโบราณครูสมัยนี้เขาก็พกรีโมท พกแฟลชไดรฟ์เสียบข้างทีวี หรืออาจจะใช้จิตวิทยาการจิตวิทยาคุยคุยไปคุยเงียบ เงียบเด็กคนไหนพูดเยอะก็คุยต่อเงียบอีกคนนึงเงียบอีกคนนึงเงียบเงียบทุกคนต่างเงียบรู้แล้วคุณครูกำลังโมโหแล้วนี่คือพฤติกรรมของการเรียนรู้ มันก็ผ่านไม่ได้ในมหาวิทยาลัย อีกสองปี น่าจะถึง วันที่เธอได้ลงสนามจริงๆมีชอล์กอยู่ในมือมีปากกาไว้บอร์ดมีรีโมทอยู่ในมือจริงๆดูพอวันนั้น ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้แต่ถ้ามาโรงเรียนก็ยินดีต้อนรับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของครูในคอร์สสั้นๆ นะครับถ้ามาก็ยินดีนะและบอกคุณครูที่ปรึกษาถ้าโทษบอกอาจารย์ที่ปรึกษา ว่าโรงเรียนนี้ดีไม่ดียังไง มันก็เป็นไปได้นะครับเหรียญมีสองด้าน ด้านหนึ่งมันจะด้านด้านที่ดูสดใสนะอีกด้านหนึ่งอาจจะดูสนิมมีอะไร โรงเรียนก็เหมือนกัน บางทีคำพูดคำจา กิริยามารยาทไม่ว่าของคุณครูเองที่เป็นผู้บริหาร หรือคุณครูด้านหลังที่เป็นคุณครูพี่เลี้ยง ก็อาจจะทำให้เธอหลุดข้องของใจ หรือยัง สำรวจตัวเองได้ไม่เพียงพอนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะทำได้ดีกว่านี้ ก็ขอให้เธอจดจำ ประสบการณ์ดีๆแทนแล้วกัน มันต้องมีมันต้องมีมุมดีนั่นแหละมันจะคงจะไม่เลวไปทั้งหมด นะก็ขอให้จดจำสิ่งดีๆเหล่านั้นไว้แล้วก็ขอให้ทราบว่าทั้งหมดนั้นเป็นเป็นความปรารถนาดีจริงๆที่อยากให้พวกเราได้ไปเยอะๆได้ไปเยอะๆไม่อยากให้ถึงสองสัปดาห์ไปเปล่าๆเลยนะอุตส่าห์ตื่นเช้าเรียนมหาลัยไม่เคยตื่นเช้าเท่านี้มาก่อนเลย เรียนมัธยมไม่เคยตื่นเช้าเท่านี้มาก่อนเลยมาเป็นครูตื่นเช้าขนาดนี้เนี่ยแล้วดูเป็นลูกใครดูมาให้มากูมาอุ้มเนี่ยขี้มูกขี้หูขี้ตา คนข้างหลังเราทำกันมาตลอดชีวิตครึ่งชีวิตของเขานะ ลองสำรวจดูนะทำได้ไหมถ้าทำได้สองปีเราเจอกัน สัญญาไหม นะสองปีเราเจอกันเจอกันในฐานะครูฝึกสอน เนาะเจอกันในฐานะครูฝึกสอนหลายคนหลายรุ่นหลายรุ่นที่ สังเกตการสอนจากที่นี่ไปก็มาฝึกสอนที่นี่ แล้วก็หลายคนในชีวิตครูที่เจอมา ก็เป็นนิสิตเป็นนักศึกษาฝึกสอน ที่นี่ที่โรงเรียนที่ครูดูแลอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนนี้ ที่โรงเรียนที่ครูเป็นผู้บริหารอยู่ พอเรียนจบเขาก็สอบติดแล้วได้มาอยู่โรงเรียนเดียวกันอีก นะมันมีจริงๆนะ จากครูกันจากศิษย์กันกลายมาเป็นเพื่อนครูด้วยกันก็มี นะครับก็ขอให้ เก็บกักตัวสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ แล้วก็อยากจะฝากเป็นประการสุดท้ายว่า เด็กมีหลายประเภท เด็กนักเรียนนะ เด็กนักเรียนเออเด็กข้างถนนเด็กจรจัดมีหลายประเภท ก็เลยนึกถึงคำสอนของอดอล์ฟฮิตเลอร์พวกเราน่าจะรู้จักนะเป็นนายพลนะเป็นนายพลสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ชื่อว่าโหดร้ายมากเลยโหดร้ายทารุณ เนาะฆ่าคนล้างเผ่าพันธุ์เนาะใครเรียนสังคมศึกษามาน่าจะทราบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ในอีกอีกมุมมองหนึ่งฮิตเลอร์เป็นนักบริหาร การศึกษาที่ดีคนหนึ่งของโลกเลยนะเคยมีคำสอนของฮิตเลอร์เขาบอกว่า เขาให้ทหารคนสนิทเขาเนี่ย ไปแบ่งเด็กนาซีแบ่งเด็กเยอรมันหรือเด็กเชลยที่เขากวาดต้อนมาเขาให้แบ่งเด็กเป็นสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งเว้ยฉลาดแต่ว่าขี้เกียจขี้เกียจตัวเป็นผลเลยตื่นสายแต่ฉลาด เรียนหนังสือเก่ง แยกไปกอง อีกประเภทหนึ่งฉลาดแต่แล้วก็ขยันด้วย ฉลาดและขยันให้แยกไว้กอง ประเภทที่สามไอ้พวกนี้โง่ โง่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้โง่ไม่โง่เปล่า ครูครับผมไม่ได้โง่อย่างเดียวนะครับผมขี้เกียจด้วย เด็กโง่ขี้เกียจเอาไว้อีกกองหนึ่งตากแดดไว้ก็ได้ และประเภทสุดท้ายก็คือโง่ เรียนไม่รู้เรื่องเลยไอคิวไม่ได้เลยอีเดียเลย แต่ขยัน แยกไว้อีกกอง แยกเด็กไปสี่กอง ไอ้กองประเภทที่หนึ่งนะครับฮิตเลอร์ก็บอกว่าฉลาดแต่ขี้เกียจ ฉลาดนะ smart แต่ขี้เกียจ lazy เขาบอกว่าสนับสนุนให้เด็กพวกนี้ เอาให้เป็นเจ้าคนนายคนเลยนะเอาครูที่ดีที่สุดเอาศาสตราจารย์ที่ดีที่สุดเอาสื่อการสอนสื่ออะไรดีที่สุดมาให้เรียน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 ไปแล้วสนับสนุนให้เขาเป็นเจ้าคนนายคนไปเลย ให้เป็นนายพลไปเลย เรียกว่าแปลกไหมเพราะว่าไอเด็กเหล่านี้มันฉลาด มันสามารถที่จะมีวิสัยทัศน์อ่านคนไปข้างหน้าอ่านคนอะไรได้แต่ขี้เกียจทำก็ไปใช้คนอื่นเขาทำสิ แต่เอาไอเดียเราให้คนอื่นเขาทำให้ใครทำก็ให้ไอเด็กประเภทที่สองที่มันฉลาดแต่ขยันนี่แหละทำไอเด็กฉลาดแต่ขยันก็ให้เรียนหนังสืออย่างเต็มที่แต่ไม่ต้องสนับสนุนให้ เติบโตหรือก้าวไกลเท่ากับประเภทที่หนึ่ง เพราะเด็กประเภทที่สองฉลาดแต่ขยันให้คอยรับคำสั่ง เธอไปทำโรงให้สะอาดนะสั่งแค่นี้พอ แต่ไอเด็กประเภทที่สองจะเอาแฟบเอาไม้กวาดเอาน้ำยามาล้าง คือคำว่าสะอาดของนายพลเนี่ย พวก พันเอกพวกร้อยตรีจะรู้เลยว่าแค่ไหนที่เรียกว่าสะอาด คือสั่งนิดเดียวไปขยายความต่อได้นี่คือเด็กประเภทที่สองต้องเรียนให้ดี แต่สำหรับเด็กประเภทที่สามโง่ แต่ขี้เกียจ ฮิตเลอร์ก็บอกว่าก็ยังพอเลี้ยงได้ เอาเศษเศษขนมปังให้มันกิน แล้วเอาเป็นแค่พลทหารพอ สั่งแล้วทำ อย่าทำเกินคำสั่ง ดาหญ้าแค่นี้ไปแค่นี้พอ ขุดดินไปแค่นี้ไปแค่นี้พอเพราะโง่ทำอะไรได้ไม่มาก แล้วขี้เกียจด้วย นะก็จะกินเศษอาหารไป แต่เด็กประเภทที่สี่เนี่ย โง่ก็โง่ แล้วดันผ่าขยันอีก เขาเรียกขยันในเรื่องโง่ บอกให้ไปกวาดบ้านให้หน่อย มันเปิดพัดลมกวาดขี้ฝุ่นฟุ้งทั่วบ้าน เขาเรียกขยันในเรื่องโง่ ฮิตเลอร์บอกว่าไอ้พวกนี้เอาไปรมแก๊สพิษตายให้หมดเลยอย่าเก็บเอาไว้ ไม่มีประโยชน์อะไรในสังคมเลย ที่เล่ามาเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราว่า หนึ่ง สำรวจตัวเอง ถ้าเราไปเกิดอยู่ในยุคฮิตเลอร์กูจะรมแก๊สตายหรือเปล่าวะ หรือกูจะได้เป็นนายพล หรือกูจะได้เป็นนายร้อยหรือกูจะได้เป็นแค่พลทหาร สองเธอกลับไปใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ดูเพื่อนดูสิเพื่อนข้างๆที่เราไปคลิกโดนเนี่ย มันเป็นคนประเภทไหน แล้วพอเธอเป็นครู แบ่งเด็กให้ได้สี่กลุ่ม แล้วอัดเนื้อหาให้ไปเหมือนกันนั่นคือความหลากหลายทางการเรียนรู้ มันก็เข้าทฤษฎีนะคือ สมมติเราพูดแบบฝึกหัดหนึ่งเล่มหนังสือหนึ่งเล่มใช้สอนได้ไม่ครบทุกคน สอนได้แค่บางคนเท่านั้น ใครเรียนคณิตศาสตร์ลองดูสิแบบฝึกคณิตศาสตร์มีสิบข้อยี่สิบข้อมันจะมีข้อยากข้อง่ายปะปนกันอยู่ในนั้นนะ นั่นก็คือเขาจะแบ่งข้อข้อนี้ง่ายเอาไอ้ไอ้โง่ไปเรียนมาเอาข้อนี้ไอ้ข้อนี้ยากๆสำหรับเด็กบางคนเท่านั้นข้อนี้ซับซ้อนโอ้โหซ่อนเงื่อน ถอดสมการซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยก็สำหรับเด็กบางคนเท่านั้น ลองกลับไปทบทวน ลองกลับไปศึกษา ลองเก็บเกี่ยวมวลประสบการณ์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาณโรงเรียนวัดลานบุญ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นคือความปรารถนาดีที่คุณครู ที่รองที่คุณครูพี่เลี้ยงบรรจงมอบให้เธอณวันนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้าย ที่เราจะได้เจอกัน นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนจง ประสบความสำเร็จ นะครับ อุดมไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติคิดสิ่งใดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพนับถือ คุ้มครองทั้งเธอครอบครัวบุคคลที่รัก และหวังว่าคุณจะได้พบกันอีกในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ